Leica เปิดตัวรุ่นกล้องใหม่ที่จะชวนคุณรู้สึกตื่นเต้น กล้อง Leica M EV หนึ่ง นี้เป็นรุ่นแรกในตระกูล M-System ที่มาพร้อมกับช่องมองภาพอิเล็กทรอนิกส์ EVF ในตัวเพื่อให้ผู้ใช้สามารถโฟกัสภาพได้อย่างแม่นยำ และง่ายดายแต่ที่น่าสนใจคือการเพิ่ม EVF นี้อาจเป็นก้าวย้ายที่แตกต่างจากปกติของ Leica การออกแบบ EVF นี้มุ่งเน้นให้การโฟกัส ภาพถูกต้องและแม่นยำยิ่งขึ้น หากคุณใช้ร่วมกับเลนส์เฉพาะอย่าง Summilux หรือ Noctilux ที่มีระยะโฟกัสชัดลึกตื้น หรือแม้กระทั่งเลนส์มุมกว้าง telephoto หรือ macro ก็สามารถสร้างภาพที่สวยงามได้ EVF ในตัวมีความละเอียด ห้าจุดเจ็ดหก ล้านพิกเซล ซึ่งจะช่วยให้ภาพถูกต้องและสีสันสมจริง พร้อมกับคุณสมบัติ Real-Time Exposure Preview ที่ช่วยแสดงผลภาพ Real-Time ตามค่าการตั้งค่าต่างๆ เช่นความเร็วชัตเตอร์ ไอ เอส โอ และค่าแสง และยังช่วยให้ผู้ใช้สามารถเห็นผลภาพที่ได้ก่อนจะกดชัตเตอร์อย่างแม่นยำ Leica M EV หนึ่ง ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติเพิ่มเติมอีกมากมาย เช่น การสลับระหว่าง EVF และหน้าจอสัมผัส อัตโนมัติผ่าน Eye Sensor และปุ่มปรับ Diopter Adjustment เพื่อให้เหมาะสมกับสายตาของแต่ละบุคคล การโฟกัสภาพก็ไม่ได้ถูกลืมไป Leica ได้เพิ่มเครื่องมือช่วยโฟกัสอย่าง Focus Peaking และ Focus Zoom เพื่อให้ผู้ใช้สามารถโฟกัสภาพได้อย่างแม่นยำปุ่มหน้า Front Lever ที่เคยใช้สำหรับเลือกกรอบมองภาพในรุ่นก่อนหน้า ก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นปุ่มฟังก์ชัน Function Lever เพื่อเปิดใช้งานคุณสมบัติต่างๆ เช่น Focus Assist และ Digital Zoom Leica M EV หนึ่ง ถูกพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของ Leica เอ็ม สิบเอ็ด Platform ด้วยเซ็นเซอร์ Full Frame B S I C M O S ที่มาพร้อม Triple Resolution Technology ช่วยให้การถ่ายภาพได้ที่ความละเอียด หกสิบ สามสิบหก หรือ สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมกับประมวลผลด้วย Maestro สาม Processor รองรับการบันทึกภาพในหน่วยความจำภายใน หกสิบสี่ จี บี และการ์ด เอส ดี ด้วย การเชื่อมต่อก็ไม่ยุ่งยากเนื่องจากรองรับบลูทูธ Wi-Fi และสายเคเบิล พร้อมใช้งานร่วมกับแอป Leica FOTOS สำหรับโอนภาพได้อย่างรวดเร็วรวมถึงรองรับ Content Credentials เพื่อป้องกันการปลอมแปลงข้อมูลภาพ Leica M EV หนึ่ง จะเริ่มขายในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ร้านค้า Leica Store Amsterdam และ Leica Store Lisse ในเนเธอร์แลนด์ พร้อมอุปกรณ์เสริม Leather Hand Grip ที่มีราคาเพิ่มเติมการเปิดตัวรุ่นนี้อาจจะเป็นก้าวย้ายใหม่ของ Leica ในการเพิ่มความสามารถให้กับกล้อง M-System และนี่อาจเป็นประเด็นให้คุณพิจารณาคุณคิดว่าก้าวย้ายนี้เป็นก้าวข้ามขอบเขตที่ดีหรือคุณ มีความเห็นอย่างอื่น อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง